ไร่หลังเขาริมธาร อำเภอสวนผึ้ง
ห้องพักเราหลังละเก้า แต่เรายังไม่ได้ไปเข้าที่พักหรอก เรานั่ง จิบกาแฟก่อน นี่ เราจิบกาแฟอยู่ ยังไม่ได้เข้าห้องพัก เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะโดดน้ำแล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเปิดประทุนแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย รถเปิดประทุน ไปไปไปเดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นก่อน ปั๊บ นอน โอ้ ไปดูห้องพัก อันนี้กี่ร้อยเนี่ย ราคาเนี่ย
แปดร้อยครับ ตอนนี้แปด
อ๋อด้านในนี่แปดร้อยหมดเลยเหรอ
แปดร้อยหมดครับ
ลงเล่นน้ำได้ปะ
ช่วงเย็นลงได้หลังได้ลงได้นะฮะแต่หลังที่ต้องลงไปลงตรงโซนที่เมื่อสักครู่เนี้ย้
โอ น้ำคงเย็นจัดเลยเนาะ แปดร้อยทุกหลังเลยเหรอจำเนี้ย
ตรงนี้พันหกครับคูณสองเนาะไม่สองห้องนอน
โอ
ไอ้นี่เรือห้องเดียวแล้วห้องห้องแปดร้อยเรือห้องเดียว
้ อ๋อ
ลองดูก่อนไหม
อ๋อนั่นพันกว่าเหรอ
พันหกคูณสองมีสองห้อง
โอ้ ไปดูกันนะ ห้องแปดร้อยลังละเก้า โอ้ สวยแท้ นี่ มาดูก่อนทอมน้อยเรา คืนละแปดร้อยนั่นดูเห็นไหมหน้าต่าง เราเปิดหน้าต่างแบบโบราณมากอะ นี่ คลาสสิกมาก โอ้ เจ๋ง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  นี่เห็นหรือเปล่า มุ้งสีชมพู ไปห้องพัดลม คืนละแปดร้อย หลังสุดท้าย ลังลักที่เก้า นี่ มีระเบียงลงไป เห็นหรือเปล่า นี่ สบายดีนะ Wi-Fi เขาก็มีให้พร้อมนะ อาหารเช้าก็ เป็นข้าวต้มนะที่นี่ ดูสิ เราชอบนะบรรยากาศแบบเนี้ย พอกลางคืนก็นอนฟังเสียง เอ่อ สายน้ำไหลในลำธารเนาะ นี่ บ้านเราก็เป็นแบบนี้ลักษณะ อันนี้ อันนี้ห้องละพันหกนะ อ่า มีสองห้อง แต่ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดแหละ แค่ว่ามีสองห้อง แต่ของเรานี่เป็นห้องเดียว แปดร้อย ลมฝนกำลังมาเลยเนี่ยกำลังกันโชกแรงเลย ลาดลี สุดยอด
โอ้ยหลายปีแล้วครับ บางปีก็น้อยบาง้ปีก็น้อย
โอ ต้นทุเรียนเห็นไหมเนี่ย หมอนทอง
มันทอง
เห็นไหมนะก็ต้นเลยเห็นไหม โอ้ กินหรือเปล่า จะเอาไปฝากเลย